คุณรู้ไหมว่าปัญหาส่วนใหญ่ของเราทุกคนจริง ๆ แล้วเลยอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาจริงๆนะปัญหาจริง ๆ มันเกิดจากการที่เราอ่ะไม่รักตัวเอง คือพอเราเริ่มไม่รักตัวเอง ไม่ศรัทธาในตัวเอง ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เอาคุณค่าของเราอะส่งไปให้คนอื่น ไปทำเพื่อคนอื่น ใครชวนไปไหนไป ใครให้ทำอะไรทำกลัวว่าคนนู้นคนนี้จะเหนื่อยแล้วเราก็ลงทุนลงแรงของเราปัญหาจะเริ่มเกิดตรงเนี้ยแหละ คุณเคยเป็นไหมเวลาอยู่ที่ทำงานอะแล้วคุณเคยทำงานให้คนอื่นมากๆมากๆแต่พอมันมากเกินไปมากๆแล้วอะจนกระทั่งเราเริ่มหลงลืมตัวเอง เริ่มรู้สึกว่าไอ้เวลาที่เราต้องการจะให้กับตัวเองมันเริ่มไม่มี คุณจะเริ่ม รู้สึกแย่เริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยทำไมคนนู้นคนนี้ไม่ทำอะไรเลยเฮ้ยทำไมต้องเป็นฉันเสมอปัญหาเริ่มเกิดปะนึกภาพออกยังหรือแม้กระทั่งปัญหาความสัมพันธ์อะเวลาที่เรามีแฟนแล้วเราแบบ เอาตัวออกไปข้างนอกมากเกินไปทำเพื่อเขาตลอดทุกอย่างมากเกินไปจนกระทั่งวันนึงคุณน้อยใจรู้สึกเฮ้ยทำไมไม่ทำให้ฉันบ้างเนี่ยปัญหาเริ่มเกิดปะเพราะนั้นน่ะท้ายที่สุดปัญหามันเกิดจากตัวเราเนี่ยแหละ จากตัวเราที่เราหลงลืมแล้วก็ลืมรักตัวเองเพราะฉะนั้นกลับมารักตัวเองกันค่ะทุกคนใครอยากรักตัวเองพิมพ์เข้ามาว่าฉันจะเริ่มรักตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ